ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 254 นะครับ ต้นทางหลังสวนปลายทางธนบุรี กำลังจะเข้าจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ทำขบวนมาโดย ALSTHOM นะครับ เป็น ALSTHOM เครื่องเดิมนะครับ 4416 ครับ โอ้โห เร่งเครื่องได้สุดยอดมากครับ ALSTHOM 4416 นะครับ ไปแล้วนะครับขบวนรถธรรมดาที่ 254 หลังสวนปลายทางธนบุรีนะครับ สถานีต่อไปที่จะจอดรับส่งผู้โดยสารนะครับ คือสถานีคลองบางตาล โพรงมะเดื่อ ไปหยุดรถพระราชวังสนามจันทร์นะครับ สถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ